ผมเห็นเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งครับสำหรับปืนกระบอกนี้ครับ iso 45 กระบอกใหม่ล่าสุดในส่วน SMG ครับ ก็เป็นในส่วนของ Blueprint ครับ Tracer Blueprint with Death Effect นะครับ น่าสนใจดีเขาบอกว่าแสบตามาก น่าซื้อดี ก็เลยต้องจัดซะหน่อย โอเค ก่อนที่ลืม กดไลค์ กด sub แชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ โดย bundle นี้ราคาที่ 1,400 CP นะครับ โอ้ มีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอ ขอดูเอฟเฟกต์หน่อยสิ ว้าว ยิงได้เป็นสีเขียวอย่างนี้เลยเหรอ เห็นเขาบอกลายแสบตามากนะ ไม่มีอะไรบ้างฮะ โอ้ มีนี่ไม่สนใจสนใจแค่ปืนครับ ไป จัดหน่อย ชอบครับ ชอบ อันนี้ผมชอบลายปืนอ่ะ สีมันดูแสบตาดี โอ้โห ดูสีดิครับ โอ้โห โคตรแสบตา ไหนไปลองดูหน่อยสิ ว้าว โง่ โอ้โห เขียวจัด โอ้โห ดูความเขียวของมัน แต่กระสุนแค่30 นัดนะ scope ว้าว โอ้ยิงแล้วมีเอฟเฟกต์ด้วย เฮ้ย กระสุนมันเป็นสีเขียวๆแล้วนะ กระสุนที่เด้งออกอ่ะ ปลอกกระสุนอ่ะ ว้าว น่าสนใจ โอเค ลองไปเล่นหน่อยแล้วกันครับ let's go สีปืนสวยอยู่นะ ว้าว ผมมันสะท้อนแสงกันนะดูดิ เขียวจัดเลยอ่ะ เฮ้ย นิ่งด้วยนะ ไป let's go ได้โยโอเค โหแต่ยิงไวมากนะ ยิงแบบโคตรไวเลย เดี๋ยวเก็บของก่อน เฮ้ย ตรงนี้มีคนว่ะ เฮ้ย อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ อุ้ย ยิงแล้วหายไปเลย โอ้โห ยิงแล้วแบบกลายเป็นสีเขียวแล้วหายไปเลยว่ะ เท่เท่เท่ เอ้ย อะไรครับ อะไรครับ เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ คือแบบฮิปไฟก็ได้อะคือกดค้างไปเลยฮะ ระยะใกล้โดนแน่นอน แม้ว่ามันจะแต่งกระสุนมาแค่30 แต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ฮะ ลงมาเหรออุ้ยแต่ระยะนี้เจอกระบอกนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ เฮ้ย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 ผมเห็นฮอ ตรงฮอนั้นมีคนแน่นอน ยิงก่อน มันใส่ก่ออยู่ใส่ก่ออยู่ ใส่แล้ววะ อยู่ในบ้านเลย อ๋อเขามาชุบเพื่อนเหรอฮะ โอ้มีคนอยู่ข้างหน้าครับ เฮ้ยเฮ้ยรถมาว่ะ อุ้ยได้เฉย อะไรก็บอกนี่ไม่เกี่ยวกันฮึบ หน้ามีตู รีโหลดก่อน โว้วประตูเพียบเลยเว้ยข้างหน้าเว้ย เอาของลงมาก่อน ไปครับ มีตูอยู่แน่นอน เฮ้ยมีคนลงมาเหรอ ข้างหน้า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  มีคนวิ่งมา โอ้ ใจเย็นดิเรา วิ่งมาอย่างนี้จะเอากันให้ได้ใช่ไหมล่ะ เรา reload ไวปั๊บเสร็จแล้วโอ้โหโคตรไว มีคนตรงนู้นข้างบน ช่วยเพื่อนก่อน มันดีแค่ไหนมันก็ยิงไกลมากไม่ได้ฮะ <laughs> มันเป็น SMG อะไรครับ สวยมาก1 magazine นี่คือพอดีเป๊ะนะพอดี1คนพอดีเลย sniper ยิงมาเหรอฝั่งนู้นเห็นละ เดี๋ยวไปหาครับเพื่อน โอ้ล้มด้วยอ่ะ งอ ระยะนี้ก็ล้มนะครับ ตึกนี้มีทางขึ้นอยู่แต่ โว้ว จะรอดไหม ขึ้นไป มีระเบิดด้วยนี่หว่านี่เสียงระเบิด <laughs> โอเคเห็นปุ๊บอุ้ย อย่าลบก่อนเกือบไม่รอดข้างบนเดือดดานมาก ลงไปก่อน reload โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไหวสายตัวอะไรตัว อ๋อแปลว่าคุณตี้นี่หว่า แต่ไม่มีเกาะแล้วป่ะ อ้าว อุ้ย หมดว่ะโอ้โหเก็บฟรีสปอร์ต ระเบิดมา ขึ้นมาปะล่ะ สายเล็งมา คนขึ้นมาเปล่า มาดิครับ ยิงมันจัด คนเล็งมาทางไหนวะ โอ้อยู่นู่นเลย อุ้ยมีคนปีนไปแล้วอุ้ย <laughs> โอเคมีคนลงมา อุ้ย ลงไปตายข้างล่างดิครับโอ้โหไง โอ้ยิงมันจัดวะ <laughs> โอเคฮึบไป ข้างล่างมีคนมา เย้ยเอ้ามีคนมา โอ้โหกำลังยิงมันๆเลย <laughs> ระวังแต่ข้างบนนะข้างล่างมา คนลูกซองยิงได้เปล่าสวยมากครับ อันนี้คือเราจะแคมป์มันอยู่ข้างบนแล้วตอนนี้โอ้โหดูศพดิ ศพยั่งเยอะ โอเคมีคนขึ้นมาปะ
Enemy soldier incoming.
อะไรอะไรลงมาทำไมเล่า แหมลงมาให้ยิงเฉยเลยป่ะ มีคนขึ้นมา ได้หนึ่งได้หนึ่งตัวหนึ่งโอ้โหนี่มันสองกันสองตัวโอ้โหปะทะลูกซองกันอะไรวะเนี่ย <laughs> แหมได้ยิงก่อนอีกตัวนึงก็มา มีศัตรูขับรถมาอีกว่ะ ตูนี่ว่ะปาก่อนแฟด ล้มก่อน reload ไปหนึ่งที ขอบคุณมากครับเดี๋ยวของมาให้ มีปะ โอ้แต่ปืนมันรัวจริงนะอันนี้ยอมรับเลยเรื่องความรัวนี่คือแบบ กราดกราด อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายสวย กระสุนหมดแล้ววะ เอา ศัตรูนึกว่าขยะ <laughs> เฮ้ยนึกว่าศัตรู ถังขยะนี่เองไม่มีเกาะแล้วว่ะคราวนี้ ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ ตาย อันนี้มีเกาะสักอันไหมฮะ <laughs> ไม่มีเลย
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
โอเคได้เกาะมาอันนึง ข้างบนนี่ตายไปยัง
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
ไปไหนครับเย้ยสองตัว โอ้ไม่ไหวมั้งโอ้ไม่ไหวไม่ใช่สองไม่ใช่สองเยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้น <laughs> โอ้เยอะมากเยอะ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  โอเคเพื่อนเรามาช่วยละ ไปไหนเล่า ไป สวยมากขอบคุณมากที่เอาเกาะมาให้ครับ โอ้มีอยู่อันเดียวด้วย มีอีกปะ ไม่มั่นใจ แต่ยังมีเกาะให้อยู่ <laughs> นั่นยังไงล่ะสวยมาก โหยิงแล้วมันสลายไปเนี่ยอันนี้ภูมิใจแบบ บนมา เอาเฮือระยะนี้อะไรไปสู้ครับ <laughs> เอา SMG ไปยิงกับตะไนฮะ นี่เลยนี่เลยเมื่อกี้เห็นคนอยู่ก็ว่าหายไปไหน อยู่ตรงนี้นี่เอง หนูมีคนเยอะมากเลยครับ อู้ระเบิด อยู่ไหนข้างบน เพื่อนได้ป่ะเพื่อนได้ป่ะเพื่อนได้ด้วยฮะ
All targets are KIA.
แต่ยังไม่หมดนี่หว่า โยนแฟลชไป หมดยังหมดแล้วเหรอโอเค ดูเพื่อนก่อน <laughs> ไม่ได้ยิงเลยว่ะ
Enemy soldier incoming.
มีคนโดดมาใกล้ๆฮะด้านซ้าย ว้าวโอ้ย reload สุดมาพอดี สวยมาก <laughs> ไม่น่ากดนอนเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับ มีเพื่อนอยู่มีเพื่อนอยู่
Moving.
เพื่อนเห็นคนเพื่อนเห็นคน
Moving to my mark. Roger. Bird is coming for deposit.
คนจากไหนแกยิงมา
Prevent the enemy from completing their objective.
มีรถมาว่ะ รถมาหรือขับผ่าน
Enemy attack helo in the area. Bring it down and recover the cash.
เฮ้ยมีคนโดนว่ะมีคนโดนกับดักข้างบนว่ะ อะไรยิงมาวะสไนเห รอ
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
ช่องฝั่งนี้ยิงมาเหรอ อะไรครับ อุ้ยโทษทีมีดหมด <laughs> ว้าวโหนี่ตรงเนี้ยที่มันสะท้อนแสงเนี่ยเขียวๆเนี่ย
Cash secure.
นี่ไงนี่ไง
Helo is RTB.
อ๋อถ้าดูตรงนี้จะสะท้อนแสงเว้ยข้างหลังเรามีหนึ่งตี้ โดนมาก่อนไม่รู้โดนหรือเปล่า
Copy that. Longbow 3-1 is on station. Strike inbound.
ถอยเพราะว่าถอยไปละ อยู่ข้างบนเหรอ
Shots missed. No joy.
ใช่อยู่ข้างบนนะ ระเบิดก็ไม่มี ยิงนี่ก่อนแล้วกันโอเค ตาย โอ้ ศพเพียบเลย
Dropping into the AO.
มีคนลงมา อุ้ยเกือบตายน่ะ ตาย โอ้โห sniper ยิงมาฝั่งนู้นเอ้ยเฮ้ย sniper ยิงมาไม่เอา โว้โดนไล่ยิงอ่ะโอ้โห sniper ยิงมา เกาะหมดแล้วนี่วา <laughs> เกาะหมดแบบหมดเลยอ่ะหมดศูนย์แล้วตอนนี้ อันนี้มีเกาะไหมเฮ้ยมี ไม่มีเกาะมีแต่ระเบิดเหรอ
Dropping into the area. Watch the skies.
ไม่มีเกาะเลย
Helo's in position for your deposit. Back set.
Copy. Longbow 3-1 on approach.
ตรงนี้มีคนว่ะ
Strike inbound.
ดูก็มีคน ลำบากละ
Go again.
หายตัวจัดเพื่อนชุบอยู่อ๋อลงไปแล้วหนึ่ง มีคนวะน่าจะมีคน แล้วเราส่งเงินก่อน ส่งเงินสู้ด้วยมาดิ หมดวู้ โคตรเดือด หมดแล้วทุกอย่างเวลาจะหมดแล้วด้วย โอ้เก็บทั้งหมด20 คิว สุดยอดแล้วแชมป์ด้วยว่ะ
Good work out there.
โอ้สุดยอดว่ะ โอ้แต่ปืนมันโหดจริงนะระยะกลางๆก็ยิงได้นะแม้ว่าจะแต่งแบบกระสุนน้อยนะแต่ว่าโอ้โหเดือดมาก แชมป์ด้วย20 คิวด้วยว่ะ โอ้โห ปืนมันเดือดจริง เลยครับผม โอ้สุดยอดโอเคประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับกระบอกนี้โอ้โหเล่นแล้วมันๆจริงนะยอมรับหนึ่งกระบอกที่ผมว่า เอฟเฟกต์สวยด้วยแล้วก็แม้ว่ากระสุนจะน้อยนะแต่เรื่องการยิงนี่คือแบบดูเดือดจริงๆนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ผม20 kill ไปดิ23 kill ด้วยซ้ำฮะโอ้โหสุดยอดสวัสดีครับ